สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
โน้ตครับ
อยู่กับพวกเราสี่คนอีกครั้งนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น reaction กับอ่าเขาเรียกอะไรเป็น The Story แล้วก็รวมถึงเป็น
ครับผม
Official MV
ครับ
อ่าเป็นเพลงใหม่ของอ่าพี่นิวกับพี่จิ๋ว
ครับ
กับเพลงที่มีชื่อว่าครึ่งชีวิตทั้งจิตใจอ่าอันนี้ก็ความความพิเศษคือมันมีเรื่องราวของ The Story ด้วย
ครับผม
เป็นให้รู้ก่อนว่าเรื่องราวเป็นยังไง แล้วก็มีตัวที่เป็น MV ให้ฟังเพลงด้วย
ครับ
และสิ่งที่สำคัญคือใครเล่นนะอันนี้
เอาเป็นเอิร์ธ
เอิร์ธน้องเอิร์ธกับน้องมิกอ่าคู่หลักจากเรื่องนิทานพันดาวซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้น่ารักมากแล้วก็จะมาถ่ายทอดใน
ใช่ อืม
story นี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเอ่อ
ครับ
story ที่มีชื่อว่าครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ แล้วก็ตัว Official MV ด้วยนะครับ เราจะยังรักคนคนนี้ได้นานแค่ไหน ถ้าเกิดไม่มีการพูดคุยไม่มีบทสนทนาไม่มีการสบตา ไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรในชีวิตประจำวันเลย
วาเลนไทน์
ไม่ทำไมโลคุ้น
สองพันยี่สิบเอ็ดโลบ้านเรานี่แหละ
จัดร้านใหม่
บางแสนเหรอ
เออ
กล่องสุดท้ายแล้วมึง
อืมเอาไว้นั่นแหละ
เฮ้ยทะเล
ทะเล
เก็บยังไงวะมาให้เพื่อนเหนื่อยตอนรื้อเนี่ยฮะ
ไอ้แฮวมึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำนะเว้ย ที่กูหาอะไรให้มึงทำวันวาเลนไทน์
เออ ตอกย้ำกูเข้าไป คือกูไม่มีแฟนเว้ย กูควรที่จะออกไปตามหาแฟนเปล่าวะวันวาเลนไทน์เนี่ยนะ พวกคนโสดอ่ะ มันชอบออกมาทำอะไรเหงาๆ เที่ยวคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอ่ะ กูคิดว่ากูควรที่จะออกไปตามหาสาวๆพวกนั้นว่ะ
ไอ้แฮวมึงจะออกไปตามหาคนที่มึงไม่รู้จัก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะ
นี่ อยู่ตรงเนี้ยนะ มึงคิดว่าจะมีคนโสดที่ไหนวะ ลอยลงมาจากฟ้าให้มึงอะฮะเพื่อน
อืม
แบบนี้ปะ
มีดิ
แบบนี้
คุณเชื่อไหม ผมเคยเจอคนโสดที่ลอยตกลงมาจากฟ้าจริงๆนะ
ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ
โอ้ปีสองพันสิบสี่
อ้าว
โอ้ย
ความจริงก็คือไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าหรอก
แล้วหยุดมุมอย่างนี้ด้วย
แต่มันตกลงมาจากรั้ว
ตกมาจากรั้วอ๋อ
หนีเรียนเหรอ
อันนี้ก็คือถ่ายที่บางแสนหมดเลยปะเนี่ย
ไอ้นายเราขอโทษเราขอโทษ
มันเป็นการพบกันครั้งแรก
สาธิต
อ๋อสาธิต
มาบูแหมอยู่ข้างหลังนี่เอง
ใช่ใช่
เออ
ขาหักก็ส่วนขาหัก
ขาหักเลย
ความผิดก็ส่วนความผิด โดดเรียนเหมือนกัน
อืมโดดเรียน
รับผิดชอบร่วมกัน ดูแลกันเองล่ะ
เราสองคนจำเป็นต้องรู้จักกัน เพราะถูกทำโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยกัน
นายไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยวเราทำเอง
วานมันรู้สึกผิด
วาน
หวาน
และรับผิดชอบทุกอย่างแทนผม
วานกับทะเล
เอา
แกล้งละอันนี้
ถูกจริง
ไหวเปล่า
ไหวเว้ย
เออ
เออ เนี่ยโลโก้มาบูด้วยนะ
มาช่วย
ไม่ต้อง
มึงไม่เก่งกะว่ะ
อืม
ขนาดคาเฟ่
เอาไม้ค้ำเป็นกีตาร์ละ
อุ้ยโคกถุงอ่ะ
โค้กที่อร่อยที่สุด
ความใกล้ชิดทำให้เราสองคนสนิทกัน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
ไม่เคยนอนกลางโรงเรียนเลยว่ะ สบายนะ
ดีเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย อ่านอะไรอยู่วะ ทำไมมึงดูอินจังอะ
การอพยพย้ายถิ่นฐานของสัตว์
อืม
อินดี้จังวะ อะไรทำให้มึงสนใจเรื่องนี้วะ
กูรู้สึกว่ากูเหมือนสัตว์พวกนี้ว่ะ ที่ต้องเดินทางอพยพหาที่อบอุ่นทุกปีอะ
วานเล่าเรื่องครอบครัวให้ผมฟัง
อ๋อ
พ่อของวานทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก ส่วนแม่ก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ และไม่ได้วานไปอยู่ด้วย
โอ้
วานต้องอยู่กับญาติที่คอยสลับกันเลี้ยงดู
อ๋อ
มันทำให้วานไม่ผูกพันกับที่ไหนเลยบนโลกใบนี้
มองอะไรวะ เปล่า
มีอะไรติดบ้านกูปะ
ไม่มีเว้ย กินเถอะ
บ้านมึงสวยดีว่ะ
กูอยู่กับพ่อกูสองคนอะ
อ๋อ ชอบนะ ดูอบอุ่นดีอะ
มึง เดี๋ยวกูมานะเว้ยกูปวดท้อง
เอา เออ รีบมา อย่านานนะเว้ย
เออ
เฮ้ยทะเลไอ้เชี่ยไฟดับ
Happy birthday
ว่าแล้วตอนวันเกิดเลย
Happy
น่ารักจังเลย
Happy birthday Happy birthday to you
ขอบใจมากเลยเว้ย
มีความสุขมากๆนะมึงอ่ะ
เช่นกันนะเว้ย
อืมเอาดิ
แม้แสงเทียนจะไม่สว่างมากเท่าไหร่ แต่ผมก็มองเห็นรอยยิ้มของไอวาน ตอนเนี้ยมันคงรู้แล้วว่า บ้านของผมจะเป็นที่ที่พร้อมต้อนรับมันเสมอ
เฮ้ยกูกลับก่อนนะมึงอืมกูขอไปทำตามความต้องการของกูหน่อยวะเจอกันเพื่อน
เจอกันมึงเจอกัน
ไปเดินห้างหาสาวคือไปเดินแหลมทอง
ถ้าแถวนี้นะ
แถวนี้ก็คือไปเดินแหลมทองอ๋อเฟือก
อ๋อตอนตัด
เป็นอะไรของมึงวะ กูเสียวมึงจะเสียวทำไม เขาตัดเฟือกนะเว้ยไม่ใช่ตัดขา
ก็กูเสียวอ่ะ
เออ มึงทนทนไปเหอะจะเสร็จแล้วเนี่ย เอออย่าทิ้งอย่าทิ้ง มึงเก็บไปครึ่งหนึ่งกูเก็บไปครึ่งหนึ่ง
เก็บไว้ทำไมวะ ไม่เอาอ่ะรกบ้านเปล่า
โหเพื่อน เก็บไว้เถอะนามึงจะได้จำได้ไง ว่าเราเจอกันครั้งแรกยังไง
อืม
ขาหายแล้วไปด้วยกันทุกที่เลยนะมึง
แม้ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นแค่เรื่องไร้สาระ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเลือกที่จะไปกับมันทุกที่จริงๆ เราสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา
มหาลัย
เรามีช่วงเวลาที่ทั้งสุข
แค่รายงานแค่เนี้ยช่วยกันทำเลยดิ
สีกรรมสีกรรม
เพื่อนก็ทำกันหมดอ่ะ
และทุกข์ด้วยกัน
นี่มันงานกลุ่มนะเว้ยไม่ได้งานเดียว
อ้าวทะเลาะกัน
สมกับเป็นเด็กสีกรรม
ผ่อนคลายให้เพื่อน
อืม
แต่ยิ่งเราใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นเท่านั้น
อืม
แบทแมนกับโรบินด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เออฮะ ฮาร์ลีควีนฮาร์ลีควีน
ปาทีพอที
อ่าเอาแล้ว รู้สึกไม่ดีละ
มึงมานั่งทำสมาธิตรงนี้วะ
<laughs> น่ารักเชียว
เต้นแม่งโคตรเหนื่อยเลยวะ
อืม
มึงชอบแอนเหรอวะ มึงถามทำไมวะ มึงชอบมันเหรอ กูไม่มีวันชอบมัน
อู้ โอ้โหกูชอบมึงอย่างเงี้ยหรอ
โอ้โห
แล้วแบบจุดโอ้
อืมนั่นไง
ไอ้เพื่อนเฮีย
นี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัว ผมกลัวว่าเราจะไม่รู้สึกต่อกันแค่คำว่าเพื่อน ซึ่งผมยอมรับมันไม่ได้
แต่เข้าใจนะคือมันมันเร็วเนาะมันเร็วแบบเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้ก็คงรู้สึกแบบ
อืม
อึดอัดมากๆแล้วอยากจะบอก
หลังจากนั้นผมกับวานก็มองหน้ากันไม่ติด
อืม
เราสองคน ต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่ วันนั้นเป็นวันสุดท้าย ที่ผมได้เห็นมัน วานจากไป ทิ้งไว้แค่จดหมาย ที่บอกว่ามันจะออกเดินทางไกล และอาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว เรื่องทั้งหมดมันผิดที่ผม ที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เพราะไม่รู้ว่าวานมันจะกลับมาเมื่อไหร่ ผมเลยเปิดร้านกาแฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรอ
โอ้โห
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
นี่ก็เป็น เอ็ม วี ละ
อืม
รู้สึกก็เหมือนเราต้องร้องไห้ก็ไม่รู้
เป็น continue เออ เมื่อกี้คือน้ำตามาแล้ว
เออ
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ เปลี่ยนตัวเองจากเดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่ เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอได้แล้วไปจากใจ แต่เสี้ยวนาทีที่เพลอคิดถึงน้ำตา
โอ้โหเนื้อเพลง
มันก็ไหล หลอกตัวเอง อีกไม่ไหว ต่อให้ฉันเป็นเรื่องเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนาน ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต และหมดทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ถ้ามันผ่านไปนานกว่านี้ ใจมีคนเข้ามา จะมีอะไรมาทำให้ฉัน ลืมเธอไหม อาจจะมีสักวันที่ฉันลืมเธอหมดใจ แต่จะใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันนั้น ต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนาน ทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โอ้ ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต และหมดทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ช่วงเวลาที่ฉันรักเธอมันนานเท่าไร เพื่อลืมคงใช้มากกว่านั้น ต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ หนึ่งนาทีทำไมมันนานแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย
โอ้กลับมาแล้ว
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามเปิดใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ ครึ่งหนึ่งของชีวิต และหมดทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ต่อให้ทำเป็นลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ วินาทีที่ไม่เป็นการแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่ายเลย ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร
โอ้ย
โอ้ย
อืมร้องไห้
ลองเลยลองเพราะอะไรเพราะอ่านเนื้อเพลง
เออ
แต่อย่างน้อยก็จบ
เจอเนื้อ
happy นะ
ใช่
อาจจะ happy ตรงที่ได้มาเจอกันอะไรเงี้ยเจอนั่นแหละเก็บทุกสิ่งที่แบบเคย
เออ
เธอทิ้งไว้เออ
เคยทิ้งไว้ เออพอเจอคำที่เราไปแล้ว
ประโยคแรกมันกินใจมาก
ใช่ใช่
เออมันกินใจ
ประโยคประโยคแรกขึ้นมาคือแบบโห
อืม
เพลงแบบ
เอาจริงป่ะอ่านแต่เนื้อเพลงว่ะแต่ก็จริงๆก็ก็ดูนะดู
อืม
story ของวาฬกับทะเลเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าการที่เราโฟกัสเนื้อเพลงด้วยมันยิ่งส่งอารมณ์ให้
ใช
เออมัน่ทำให้เราอินมาก
ตัว ตัว
สลับมันมอง
ขึ้นใช่
เอ็มวีอ่ะเออใช่
ไปสลับไปกับ เอ็ม วีอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แบบว่าไม่ไหวคือแบบโดนดูดเข้าไปแล้วเพราะว่าเออมันก็ค่อนข้างตรงกับตัวเองเหมือน
อืม
ในในในตอนนั้น
กัน ใน part
อ่าฮะ
ในเออสมัยก่อน
ตอนนั้นเลยแต่แต่ตอนนี้มันก็จะเหมือนกับ
เออ
เอ่อ part ปัจจุบันของวาฬกับทะเลแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
<laughs> แต่ตอนนั้นก็คือแบบเออเศร้าจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
<laughs>
เนาะแล้วก็เออเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีอ่ะ
ดีมาก
แม้จะเป็นแค่แบบมินิซีรีส์สั้นๆ story
อืม
อืม
สั้นๆอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของวาฬกับทะเลได้ดีอะไร
ใช่
ที่มีความหมายด้วยเนาะ
เออที่แบบเป็นเพื่อนกันรู้สึกกันมากกว่าเพื่อน
อืม อืม
กับคนหนึ่งก็คือแบบรู้สึกไปแล้วคิดไปแล้วว่าฉันต้องบอกนาย
อ่า แล้วก็มั่นใจแล้วอะไรอย่างงี้
อืม
เออแต่พอบอกไปปุ๊บมันกลายกลับกลายว่าอีกคนหนึ่งยังไม่ทันได้เตรียมตัวไง
มันกระทันหันไปหน่อย
ใช่ อืม
เออก็เลยแบบชกไปหนึ่งทีแล้วก็เหมือนทะเลาะกันไม่ยอมคุยกัน
อะไรอย่างงี้ อืม
อืมแล้วก็แยกย้ายกันไป
จน ย้ายๆกันจนวานก็เลยผันตัวเองไปเป็นบล็อกเกอร์เที่ยวผจญภัย
อืม ท่องเที่ยวอ่า
เที่ยวรอบโลกอ่าฮะ
รอบโลกอะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ่งสำคัญคือเขาจะพกเฝือกอันที่เขาเนี่ย
เออคนละครึ่งใช่ไหม
อ่าคนละครึ่งเนี่ย่ไปด้วยทุกที่
ใช
ที่เขียนบอกว่าแบบไปไหนอย่าลืมพากูไปด้วยนะคนนี้บอกว่าเออพาพาไปด้วยแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบแห้วใช่ไหมเป็นคนไปเจอว่าเออ
เออเป็นคนไปเจอว่าเป็นบล็อกเกอร์
ว่าเป็นบล็อกเกอร์อยู่อะไรอย่างงี้
พอดีสุดท้ายก็คือเขาก็ตัวของทะเลเองก็
ส่งเมลไปหา
ส่งไปหา
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ทะเลก็คือเปิดร้านกาแฟยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ชั่วโมง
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 เพื่อรอวานกลับมา
กลับมาหาทะเล
เออ
เออสุดท้าย
ตอนที่ส่งไปเนาะเราบอกว่าขาหายแล้วแบบ
เมื่อไหร่จะพาไป
กลับมาเออจะ
เออเมื่อ
สักที
พาไปเที่ยว
ไหร่จะพาไปโอ้โห ซีนนั้นคือแบบ
ก็มันเป็นคำพูดที่แบบเหมือนเหมือนเปิดใจด้วยนะ
เออ
ใช่
ว่าแบบ
อืม
ใช่
ยอมแล้วให้ให้วานแบบเข้ามาคุยอะไร
อยากเข้ามาหา
อ่า
อย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยอ่าฮะ
วานก็เลยกลับมาแล้วก็จบลงด้วยดี
เออ
แฮปปี้
ซึ่งดีมากแล้วก็ร้านกาแฟร้านนั้นก็คือร้านที่ชื่อว่าร้าน
ครับเฮา
ครับฮับเฮาก็คืออยู่ที่บางแสนก็คืออยู่ที่ข้างหลังนี่เอง
เออ ใช่ ใช่
<laughs> และโรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนสาธิตบูร
สาธิตบุ
มอบบุร
พา
รพา
พา
เออก็คืออยู่ข้างหลัง
เออ
เออ
และมหาลัยนั้นก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาคณะศิลปกรรมศาสตร์
และไม่มีใครรู้ว่าเขามาถ่ายทำ
อยู่ข้างหลัง
ตอนไหน
กันเมื่อไหร่
ใช่
ไม่รู้
ซึ่งเนี่ยผ่านทุกวันตรง
ใช่
ตรงตรงที่เขาถ่ายที่เขาถ่ายกันตรงสนามหญ้า
เออไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสาธิตหรือ
ใช
ใช่
ว่าศิก่รรม
พี่กรรม
ใช่
เพราะปกติโอเวอร์ฟิตเนสจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามอใช่ไหม
อ่ะจะผ่าน
ใช่
มันก็ผ่านไปข้างหลัง
ทางนั้น
ผ่านทุกวัน
ทุกวันแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยเพราะว่าเงียบมากจริงๆไหนจะฉากในสนามอีกนั่นก็เป็นของบางแสน
ไม่รู้ เออ ใช่ใช่ใช่
เออชลบุรีเหมือนกันก็คือเก็บทั่วเลยแล้วต้องบอกเลยว่าคน ที่อยู่ชลบุรีพอได้ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนแบบที่ที่เราเคยแบบ
เออ
คุ้น
ไป
เออคุ้น
เคย
ด้วยคุ้น
เคย
เออคุ้น
เคยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เคย
พอดูแล้วก็แบบเออเรารู้สึกว่าอินได้มากกว่าเดิม
เออ
ใช่ใช่ใช่
เรารู้ว่าตรงนี้คือตรงไหนตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบดูแล้วรู้สึกเออเหมือนเราอยู่ในตอนนั้นจริงๆเนาะ
อืมภาพภาพมันจะมาใช่ใช่
ภาพมันจะมาอะไรเงี้ยพอดูแบบพอเห็นตาบูรพาปุ๊บโอเคมาบูร
โอเค
อืมใช่
พา <laughs> ก็คือภูมิใจ <laughs> แล้วแบบเราได้เห็นแบบว่าตัวของเอิร์ธกับมิกแต่งชุดนักเรียนสาธิตมบูด้วยนะ
เออก็น่ารักน่ารักนะ
เออแล้วคือเขาชอบชุดนักเรียนมไอของสาธิตมากที่เป็นสีเทาอ่ะ
อ่า
อ่า
อืม
เทาขาวไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะคือแบบว่าภูมิฐานมันดูแบบเรียบร้อยดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาแต่งแบบน่ารักมากๆ
เท่า อืม
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
เลย
แล้วดูดูแล้วทั้งสองคนก็ดูเหมือนเป็นเด็กมัธยมจริงๆเลยนะ
ใช่
เออน่าจะแบบมปลายช่วง
เออใช่
เด็กมปลาย
มปลายก่อน
ใช่
แบบว่า
จะเข้ามหาลัยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เวลาเขาเล่นแสดง character เขาดูแบบว่าเออเป็นเด็กอะไรเงี้ยยังซนๆอะไรเงี้ย
เออ เออพอเข้าสู่มหาลัยก็จะมีเรื่องของการทำงานร่วมกันก็จะมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง
เออ เออ อืม
อ่า
กระทบกระทั่งกันบ้างแต่สุดท้ายก็แบบน่ารักดีแล้วเพื่อนก็แบบรู้เลยว่านี่คือคณะศิลปกรรมศาสตร์
คือกระสา
<laughs> ทั้งการแต่งตัวแล้วก็เรื่องของอารมณ์ดีอะไร
อ่า
อารมณ์อ่า
อย่างเงี้ย ใช่เลยชัดเจนมาก
เพื่อนทะเลาะกันก็พยายามสร้างอารมณ์
เอามาเต้น เออ
ให้เพื่อนแบบว่าสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้น
ใช่ให้มันดี
ใช่ไหม <laughs> เราผ่านเห็นเด็กศิลปกรรมมันจะแบบเออศิลปกรรมจะเป็นเด็ก
อะไรอย่างนี้ เออ
เออเข้าไปงั้น
อารมณ์ดีตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือชัดเจนมากจริงๆอูชอบ
ใช่
อืม
เนาะแม้จะเป็นแบบ
ชอบ
story สั้นๆแต่รู้สึกว่าดี
แล้วเพลงอะ
โอ้แล้วการแสดงการแสดงของเอิร์นมิคือแบบ
ดีมาก
เหมือนเดิมดีมาก
แล้วเสียงพี่นิวจิ๋วก็คือแบบเพราะเหมือนเดิมเพลงดีเหมือนเดิมกิน
ใช
เออ
่
ใจเหมือนเดิม
ใช่ อันเนื้อเพลงดีมา
มาก
ก
นะ
แค่ตอนหลังเรื่องของ story อ่ะเรามีเสียงร้องออกมาตอนหลังอ่ะ
ขึ้นมา
เอ
ที่เป็นร้องทีเดียวอ่ะ
อืม
อใช่โอ้
จะไปแล้วนะ
โหมาแล้วเบะแล้ว
ใช่
พอตัดไปวีปุ๊บโอเคไปก็ได้
เนี่ย เออ
<laughs> ฉันไม่ทนแล้วฉันไม่ไหวจริงๆเฮ้ยแต่ก็แอบหวังเราเห็น story สั้นๆแบบแบบว่าอยากให้มีซีรีส์เต็มเหมือนกันนะซีรีส์เต็มที่ถ่ายที่มอบูอ่ะที่แบบบางแสนอ่ะ
อ่า
ของเรื่องนี้
อ๋อ
ของเรื่องนี้นะ
ของเรื่องนี้อ่ะ
แบบขยายใหญ่อีก
ขยายใหญ่ไปอีกอ่ะโอ้โห
<laughs> ขยายใหญ่อีก
แบบสักครึ่งชั่วโมงสักชั่วโมงหนึ่งเงี้ยเหรอ
เออน่าจะแบบว่าดีนะเต็มอิ่มกว่าเดิมนะครับอุ้ยแต่ชอบนะ
อืม
รู้สึกว่าเอาพอมาทำเป็นซีรีส์เป็น story อะไรเงี้ยแล้วมันแบบทำให้อ่า
อืม
มันบิวอารมณ์เราอ่ะเออ
อารมณ์ เออ เหมือนทำได้รู้ว่า
มันทำให้เราอินอินมากขึ้น
เออตัวละครภูภูมิหลังเขาเป็นยังไงรู้จักกันได้ยังไงจนมา
อืม ใช่
อืมมีความผูกพัน
ถึงเรื่องของเอ็มวี
ความเป็นปกติถ้าเป็นความเป็น เอ็ม วี เพลงปกติมันจะมองไม่ค่อยเห็นภาพมาก
ใช่ใช่
พอเอามาขยายเป็นมีซีรีส์ก็ทำให้เห็นภาพมากขึ้นเข้าใจความหมายเพลงมากขึ้น
แล้วคนก็จะอินมากขึ้นเวลาแบบได้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบใครชอบชอบมิกซิล
ชอบพี่มิก <laughs> รู้
มิกจิ๋วมิกจิ๋ว
แต่จริงเออรู้เลยเดี๋ยวแฟนคลับมิกซิลนะครับแต่เราแฟนคลับทั้งเอิร์ธทั้งวี
เลย รู้เลย
ใช่
นี่นี่แม่แม่อยู่นี่ชอบก็รอดูผลงานต่อไปนี่ก็แต่ก็ยินดีที่เขายังมีผลงานแบบร่วมกันออกมาเรื่อยๆอะไร
ครับ
อ่าฮะ
เงี้ยซึ่งทำให้แบบว่าแฟนคลับก็แบบเออได้ดูกันต่อซึ่งน่ารักน่ารักดีก็อย่าลืมติดตามสำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้แล้วก็ตัว story ด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าครึ่งชีวิต
ครับผม
ทั้ง
ทั้ง
ตั้ง
จิตใจ
จิตใจของนิวจิ๋ว
จิตใจ
ครับผม
นะครับก็ฝากด้วยกับเพลงนี้ด้วยนะครับโอเคนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ reaction อ่า music video แล้วก็ The Story กับครึ่งชีวิตทั้งจิตใจของพี่นิวพี่จิ๋วนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND ที วี ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ